สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี Kubota สี่สิบ แรงมาจัดโปรโมชั่นอีกหนึ่งคันนะครับผม คันนี้สภาพพร้อมใช้รถจดทะเบียนปี หกสอง นะครับผม จดทะเบียนปี หกสอง เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ คันนี้จากราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม มาจัดโปรโมชั่น คันนี้ เพียงราคา สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับผม สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ รถปี หกสอง อุปกรณ์ดันหน้าผานหลัง แล้วก็มีตะแกรงหน้ารถนะครับผม คันนี้สภาพพร้อมใช้งานนะครับผม นี้รถเครื่องเดิมๆครับ มาร์กจากโรงงานยังเหลือนะครับผม รถแห้งๆนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมครับผม ส่องกันให้ดูชัดๆครับผม รถไม่เคยตัดท่อนนะครับผม คัด รถไม่เคยตัดท่อนเกียร์ไม่เคยเปิดครับผม อันนี้คือเครื่องเดิมๆครับ เครื่องไม่เฉงไม่ไอครับผม มาดูช่วงล่างกัน ช่วงล่างสีสันเดิมๆนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ วันนี้มารีวิวค่อนข้างค่ำ ช่วงล่างแห้งนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับผม ซิลล้อซิลเพลาตั้งแห้งนะครับ ส่องกันให้ดูชัดๆครับผม ตัวรถสีสันเดิมๆครับ ยางหน้าตั้งแต่พร้อมรถนะครับ ก็ถือว่ายังใช้ได้อีกนานนะครับผม ยางหลังก็เหลือเยอะครับผม ใต้บังโคลนไม่ผุนะครับ มาดูท้าย ท้ายสวยๆครับผม ฝาท่อล้อ สวยๆครับผม ฝาไฮดรอลิกไม่เคยเปิดครับ ซีลล้อไม่เคยแกะนะครับ ฝั่งขวาครับผม ฝั่งซ้ายแกะเปลี่ยนซีลแล้วครับ ขอบล้อด้านในถือว่ายังสวยนะครับผม ผานหลังเป็น ผานหกนะครับ อีโปร ตราช้างอีโป โครงสวยใบใช้ได้อีกนานครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งพันสามร้อย ชั่วโมงครับผม เครื่องยนต์เครื่องเกียร์ดีนะครับผมเฟืองท้ายเงียบระบบไฮดรอลิกดีนะครับ ซื้อไปก็เติมน้ำมันใช้งานได้เลยครับผมสภาพพร้อมใช้งานครับ เครื่องเกียร์ดีราคาโปรโมชั่น สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับผมย้ำว่า สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท คูโบต้า สี่สิบ แรงปี หกสอง ครับผม ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ลองแวะเข้ามาทดสอบรถเข้ามาดูตัวจริงสตาร์ทฟังเสียงเครื่อง ขับดูได้นะครับผม เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ครับผมอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปครับผมไม่เจ็บไม่จนจากใจ พี ซี Tractor ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ